และก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ARK Survival Evolved พี ซี กันต่อนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นใน Scorched Earth นะ ซึ่งเป็น ARK เนี่ย ARK ของ พี ซี ผมก็ได้จบซีรีส์ไปเรียบร้อยเนาะแต่นี่ผมจะมาทำภาคเสริมเนาะโอเค ถ้างั้นก็ไปดูการผจญภัยกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาจับ Wyvern นะครับ หรือว่า Wyvern ก็คือเจ้ามังกรนั่นเองนะ มังกรของ Scorched Earth ก็คือบอสของ Scorched Earth นั่นเองนะ บอส Scorched Earth เนี่ยก็จะมีอยู่ก็คือ Wyvern และก็มี เออเจ้าหนอนยักษ์อะมันชื่ออะไรวะ เฮ้ยจำไม่ได้ อันนี้ผมจำไม่ได้จริงนะว่ามันชื่ออะไร ไอ้หนอนยักษ์ทะเลทรายอะ โอเค วันนี้ผมจะมาจับไอ้ Wyvern กันเลยนะครับ เออ แล้วก็มี golem อีกตัวนะ ที่อยู่ใน map นี้ที่เป็นบอสเนี่ย แต่ว่าสำหรับ part นี้เนี่ยเราจะมาจับ Wyvern ไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือว่ายังไง ภารกิจจะเสร็จสิ้นจะไปต่อหรือว่าจะ หรือว่าจะแพ้นะ อันนี้ผมผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ผมมาเจอบ้านเฉยอะ ซึ่งผมเข้ามาผมตามหาบ้านไม่เจอทุกคน แต่พอมาตั้งฐานใหม่จู่ๆบินมาเจอบ้านแบบบังเอิญเฉยเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะ ที่ผมเล่นในออฟไลน์ แล้วผมจะมาจับมังกรนะก็คือ Wyvern นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าผมว่าน่าจะลำบากแหละ เคยเล่นแต่ในออนไลน์อะ เล่นคือเปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนอะ แล้วทีนี้คือภารกิจมันก็ไปได้สวยนะครับ เพราะว่าเรามีสามคนช่วยกัน แต่ว่าอันนี้ผมก็ได้มาคนเดียว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนรังของมังกรครับ ก็จะอยู่เส้นทางที่ผมกำลังมุ่งหน้าไปก็จะเป็นเส้นทาง เฮ้ย มีม้าด้วย เวลยี่สิบ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีมังกรตัวหนึ่งหลุดออกมาเวลหกสิบด้วย มังกรไฟด้วยนะครับ อือหือ มันออกมาได้ไงวะ เออ แล้วก็รังของมันเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางระหว่างเสาเสาแดงนะครับ แล้วก็เสาขาวนะ จะเป็นอยู่ช่วงกลางแล้วก็ติดกับทะเลทรายเลย เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่รังมันกันเลยนะ เพราะว่ายังไงการจับมันเนี่ยไม่ใช่การแบบ จับตัวใหญ่ๆตัวเป็นๆแล้วก็ยิงให้มันสลบหรือว่า passive อะไรใดๆนะครับ แต่จะเป็นการจับแบบการขโมยไข่นะ เราจะต้องขโมยไข่ของมันแล้วก็มาฟักตัวเพื่อมาเป็น ลูกของเราหรือว่าเป็นสัตว์ของเรานั่นเองนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าไปยังรังของ Wyvern กันต่อเลยนะ เราจะหลีกเลี่ยงไอ้พวกตัวเป็นๆนั่นก่อน โอเคครับ ทีนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงรังของมันเรียบร้อยแล้ว และดูข้างล่างดิ คือพวกตัวแม่ของมังกรนะมันบินไปทั่วเลย แล้วก็ไม่น่าจะมีแค่สองตัวด้วยนะ อ่ารังของมันก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ พิกัดตรงที่ ตรง แนวนอนจะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นะ ถึง สี่สิบหก แล้วก็แนวตั้งอยู่ประมาณ สิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เลย อ่า พิกัดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครเล่นใน Scorched Earth ที่จะมารัง Wyvern นะครับ โอเค ถ้างั้นเราก็พร้อมรับความตื่นเต้นก็เข้าไปลุยกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปตามหาไข่ของ Wyvern กันดู ตัวนี้เวลสิบสองนะเป็นเพศเมียส่วนตัวนั้นเวลหกสิบแปดโอ้เวลสูงจังวะ เวลหกสิบสี่อ๋อตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นคือ mantis เอ๊เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราลงมาที่รังของมันแล้ว อันนี้จะเป็นตรงร่องไข่นะครับก็คือรังที่วางไข่ของมัน อันนี้จะไม่มีไข่ เดี๋ยวเราตามหาไข่กันเลย ข้างหน้ามีมังกรด้วย โอ้โหเวลร้อยสี่สิบเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอไข่มังกรพิษ อันนี้สีเขียวนะครับเป็นไข่ของ wyvern พิษนะหรือว่ามังกรพิษนั่นเอง โอ้โหเวลร้อยสี่สิบเป็นไข่ของไอ้ตัวเมื่อกี้แน่เลย โอเคเราได้มาแล้ว แต่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะมังกรพิษผมชอบมังกรไฟมากกว่าแต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะตามหาไข่ต่อไปนะครับก็คือมังกรสายฟ้าและก็มังกรไฟนะเป้าหมายต่อไปของเรา เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะมี ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ไม่มีอุ้ยมันไล่โอ้โห มากันเต็มเลย แย่ละ speed นกเราร้อยห้าสิบเอง โอ้โห speed ร้อยห้าสิบหนีไม่พ้นนะ และดูดิทุกคนมันไล่รัวๆเลย โอ้โหไม่นะ โดนสายฟ้าบ่อยๆไม่ดีอ่ะโอ้โหไล่มากี่ตัวเนี่ยสามตัวเลย อือหือ เดี๋ยวนะ ผมจำเป็นต้องฆ่า เดี๋ยวไล่ฆ่าหมดเลยแล้วกัน จะสู้ไหวไหมวะนกอาเจนเราเนี่ย มันตามมาสามตัว แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราจะหนีเนี่ยเราหนีไม่พ้นแน่นอนอะ ผมต้องหันไปสู้แล้วแหละ โอ้โหมันดูมันไล่ดิ <laughs> มันพ่นพ่นไฟใส่รัวๆเลยอุ้ยโดนสายฟ้า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราจะให้นกเราโดนสายฟ้าบ่อยๆไม่ได้นะครับไม่งั้นนกเราสลบแน่ โอเคสู้แม่งเลยแล้วกัน โอเคผมต้องหันมาสู้นะไม่งั้นเนี่ยผมตายแน่นอนอุ้ยสี่ตัวปะ โอ้โหโอ้โหโดนรัวๆเลย โดนรัวๆเลย ตายไปละหนึ่ง อือหือ โดนสายฟ้ารัวๆเลย เหลือสามตัวนะครับมันไล่เรามาสี่ตัวเลยโอเคตายไปอีก มา มังกรเหรอจะสู้นกอาเจนได้มาดิมาดิ นกอาเจนเราอุตส่าห์ปั้นมากับมือ ยังไงก็เก่งแน่นอนอ่ะนี่ไงนี่ไงจะตายแล้วอีกทีนึง เรียบร้อยนะครับสี่ตัวที่ตามเรามาตายหมด โอ้เราได้เลเวลมาอย่างเยอะเดี๋ยวผม up speed นกเยอะๆแล้วกันเอาสักร้อยแปดสิบเป็นไงจะหนีทันไหม แล้วก็กระเป๋า stamina เลือดมีเยอะแล้วนะแต่ speed เนี่ยไม่พอนะครับเมื่อกี้ speed เราอยู่ที่ร้อยห้าสิบเองอะ เดี๋ยวเรามาพัก stamina แล้วก็จะลงไปลุยในรังของมันต่อเลย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ ดีนะที่ผมไปปรับค่าคูณให้สัตว์ของเรามันสัตว์ที่ tame มาเนี่ยมันเก่งนะครับไม่งั้นเนี่ยนกเราน่าจะตายไปนานแล้ว เลเวลตัวเราก็เพิ่มมาหกสิบเลยเดี๋ยวผมอัพค่าภูมิต้านทานให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็น part แบบพิเศษนะครับ ก็คือ ซีรีส์ของ ARK เนี่ยผมจบไปแล้วเนาะ ต่อจากนี้ก็จะเป็น part พิเศษอย่างเดียวเลย ก็จะไม่เป็น season ไม่เป็น ไม่เป็นตาม อี พี อ่ะ ก็คือแบบ จะจับตัวอะไรก็จับไปประมาณเนี้ย ก็คือจะรัด อี พี ไปเลยอ่ะ มันไม่มี อี พี นะครับ เอาง่ายๆ โอเค ตอนนี้เราได้ไข่มังกรพิษมาตัวเดียว ไม่เป็นไร เรายังสู้ต่อได้ ถ้างั้นก็เป้าหมายต่อไปก็คือไข่มังกรไฟแล้วก็มังกรสายฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอตัวเวลสูงเหมือนเดิมไหม ผมอยากได้เป็นมังกรไฟมากกว่าเวลสูงๆ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลงมาโซโล่รัง Wyvern นะ ก็จะแบบ แบบจะว่าไงดีอะ ก็คือ จะเป็นการลงมาแบบไอ้นี่หน่อยอะ แบบเขาเรียกว่าอะไรรันทดอะรันทดหน่อยนะครับ มังกรสายฟ้า อันนี้อันตราย เดี๋ยวมันทำนกเราหลับได้ โอเค เดี๋ยวผมจะบินหาต่อเลย เฮ้ย มีไหม ไม่มี โอ้โห รังนี้ข้างหน้าก็ไม่มี แล้วมันไปอยู่ไหนหมดวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะตามหาให้ได้อะ ต้องเอาไปสามฟองให้ได้นะครับ ก็คือสามสายพันธุ์เนี่ย ถ้าเอาไปสายพันธุ์เดียวไม่ work อะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวเมีย แล้วเราจะต้องเอานมด้วยนะประเด็น ตอนเอานมนี่ถ้าจะยากอยู่ เดี๋ยวนะ เมื่อไหร่จะเจอ เอ้ย นี่ไง ไข่มังกรสายฟ้า เดี๋ยวผมต้องฆ่าไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน ไม่งั้นเนี่ยเราจะไปหยิบไข่ไม่ได้ จะตายซะก่อน ผมไม่ได้ใส่ชุดเกราะเหล็กมาด้วยประเด็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ พาบนทำไมวะเนี่ย นี่ไง ตายซะ เหลือไอ้แดง แต่เราปล่อยไปก่อน อ้าว ไข่หายเหรอ อ๋อ ผิดฝั่ง <laughs> อยู่ฝั่งนี้ อันนี้เวลสี่สิบ เวลน้อยอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปให้หมดเลย ทีนี้ก็เหลือแค่ไข่มังกรไฟนะครับ เฮ้ย แม่มันมาละ แม่มันสีแดงซะด้วย เราต้องหลบ ตอนนี้ค่าสลบของนกอาเจนเราเนี่ยขึ้นอย่างเยอะ แล้วไข่มังกรไฟมันหายากจังอะอุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อื้อหือ นกเราโดนอีกแล้ว คืนปล่อยให้โดนต่อไปแบบนี้ค่าสลบนกเราเนี่ยน่าจะเต็ม นกเราหลับแน่นอนเลย โอ้โห โดนอีกแล้ว ต้องรีบฆ่ามันปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอมันขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วกัน ไม่ไหวอะ มันไล่รัวๆเลย อ่า มันไม่ตามนะครับ ถ้างั้นเราก็ไปต่อ เพื่อตามหาไข่มังกรไฟนะครับ เราจะต้องเอาให้ได้ เฮ้ย มันตามมาวะเฮ้ย ตามมาใช่ไหม งั้นเราก็ต้องฆ่า มันเร็วนะครับ Wyvern เนี่ยน่าจะเป็นตัวบีตัวมีปีกตัวบินที่เร็วที่สุดแล้วในเกม ARK ใช่ไหม หรือว่ามีตัวไหนที่เร็วกว่า Wyvern ปะ แต่ว่ามันเร็วจริงอะ speed นกผมร้อยแปดสิบอะมันตามมาแป๊บเดียวทัน โอ้ตามหาไข่ยากเกิน โอเคเดี๋ยวผมจะมุ่งหน้าต่อไปนะครับเอาให้สุดรังไปเลยไม่รู้ว่าจะเจอไหม ถ้าไม่เจอเนี่ยผมก็จะรีสัตว์ต่อไปนะเพื่อที่จะเอาไข่มังกรไฟให้ได้โอ้ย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 เดี๋ยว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  อือหือ ไอ้นี่เวลไหนวะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวรอนขึ้นมาดิ เฮ้ยมันตามว่ะ ตัวผู้ตัวผู้ต้องฆ่า ถ้าเจอตัวผู้ตามมาแล้วฆ่าทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงตัวผู้ไม่ drop นมให้เรานะ เราต้องฆ่าตัวเมียอย่างเดียว เฮ้ยเราต้องไอจับตัวเมียอย่างเดียวก็คือยิงตัวเมียให้สลบแล้วก็ขโมยนมจากตัวมัน และก็ในที่สุดนะครับผมก็ได้ไปเจอไข่มังกรไฟนะแต่ว่ายังไม่ได้ขโมยเลยโดนแม่มันไล่มาแล้วเนี่ย ดูดิ โอ้โห speed นกผมอย่างเร็วนะแต่มันไล่ตามทันน่ะ อือหือนกผมจะตายแล้วเนี่ย เลือดเหลือแค่เจ็ดร้อยแล้วเนี่ยใช่ไหม ไม่ไหวอ่ะมันแรงเกิน มันยังตามอยู่นะ กะว่าจะลงจอดแล้วยิงให้มันสลบเลย แต่ นกผมจะตายซะก่อนนะประเด็น เลือดเหลือน้อยแล้วด้วย เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดนกก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวขอเก็บซากไอ้ตัวนี้ เลือดเหลือหนึ่งพันกว่าเองนกผมอะ เกือบตายแล้ว อ่ะเดี๋ยวขอเก็บซากพวกนี้นกกระเจนมันจะมีความสามารถพิเศษนะครับเวลาฆ่าได้แล้วเก็บซากหรือว่าซากตัวอะไรก็ตามที่มันไปเก็บ มันก็จะฮิวนะความสามารถพิเศษของมัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้แรงตัวนี้ แรงตัวนี้นี่ไงนี่ไง damage ฉันแรง damage เราแรงกว่า ทีนี้เราเคลียร์พ่อแม่มันละ ถ้างั้นผมจะลงไปขโมยไข่มันต่อเลยนี่ไง ไข่มังกรไฟ อ่าโอเค เท่านี้เราก็ได้ไข่มังกรครบสามฟองแล้วนะ เป้าหมายต่อไปนะครับก็คือ การไปล่อตัวเมียออกมา เพื่อที่จะยิงตัวเมียให้สลบและขโมยนมในตัวมัน หรือว่าเราจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ wyvern ไปหมดแล้วหรอ ไม่น่าใช่มั้ง เอเดี๋ยวนะไปไหนหมด อ๋อนี่ไง ตัวผู้ แมวเป็นตัวผู้ ถ้าตามมาเราก็ฆ่าทิ้งอ่ะ ต้องตามหาตัวเมียอย่างเดียวนะเป้าหมาย ข้างหน้ามีสองตัว ตัวผู้อีกแล้ว ตัวนั้นล่ะ อ่าตัวนั้นตัวเมียนะครับเวลสี่สิบสี่ ถ้างั้นเราฆ่าตัวผู้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ล่อตัวเมียออกไปจากถ้ำออกไปจากรัง อุ้ยสีฟ้าซะด้วยไอตัวผู้เนี่ยสีสวยมาก มา ตอนนี้ตัวเมียมันสนใจเราละ เราก็ทำการยิงให้สลบนะ เดี๋ยวผมจะล่อนออกมาตอนนี้ speed นกของผมเนี่ยถือว่าเยอะละ มันน่าจะตามไม่ทัน ตามมาไอ้น้อง ตามมาไหม อ่านี่ไงตามมาละ มา ต่อไปนะครับค่าสลบของมันอยู่ที่ สองพันหกร้อย น่าจะยิงสองนัด เพราะว่าตอนนี้ปืนของเราแรงมาก มันยังตามอยู่ไหม ออกมาไกลแล้ว อ้าว มันไม่สนใจเฉย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงไปหามันเอง จะไปไหนเดี๋ยวนะ ผมขอเคลียร์ทางก่อนไม่งั้นเนี่ยมันจะมีตัวมากัดเรา มาระยะนี้ยิงโดนไหม มังกรไฟซะด้วยนะครับตอนนี้ เฮ้ยคาโนมา นี่ไงเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าไปใกล้อีกหน่อยก่อน มา ทีนี้แหละ น่าจะได้นมมาด้วยละ เพราะว่าค่าสลบแค่นั้นยังไงก็หลับนะครับเรายิงโดนไปนัดหนึ่งแล้วเมื่อกี้ มาหลับไหม อ้าวไม่โดน เฮ้ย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  นี่ไง โอ้โห โดนไฟมันทีเดียวอือหือโดนเผา จะตายเฉย เรายิงมันหลับไปแล้วนะแต่ว่าเหมือนจะมีตัวมาเดี๋ยวผมขอเคลียร์ทางก่อนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  พาสิบนกไปดิ โอ้โหมันตีทีเดียวมังกรเกือบตาย แต่ไม่เป็นไร เอ้าไม่โดน เอ้าไม่โดนอีกอะไรวะ กระสุนย้อยเหรอ เฮ้ย กระสุนไฟทำไมมันยิงยากกว่ากระสุนธรรมดา เอ้าไม่โดนอีกอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวใหม่ มาโดนไหมเอ้า มีฮาคีสังเกตไปนี่ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่โดน <laughs> ดูดิ เออโดนละตาย อ่านกอาเจน คิวต่อไป ไม่โดน กระสุนไฟมันยิงยากนะเนี่ย อ่ะมาอีกนัดหนึ่งน่าจะตาย นัดหนึ่งน่าจะตายอยู่ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้า อะไรวะ เอ้า โดนไวเวิร์นฆ่า โอเค ผมได้กลับมาแล้วนะและทีนี้ผมได้ยิงไวเวิร์นตัวเมียไปสลบไปตัวหนึ่งแล้ว ผมลืมไปว่าค่าสลบมันลดเร็วอ่ะทุกคนดูดิค่าสลบลดแบบอย่างเร็วอ่ะเดี๋ยวรีบขโมยนม มา เฮ้ยขอฆ่ามันตายเออฆ่ามันให้ตายก่อนแล้วกันตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะมาฆ่าเรา เรียบร้อยนะครับ แต่จริงเนี่ยเราก็ไปเอานมมาเพิ่มก็ได้นะได้มาห้าขวด แต่ว่าผม ยังไม่รู้ว่าจะเออจะไปขโมยนมมาอีกไหมมันลำบากมากเลย นกเราก็ใกล้ตายแล้วทุกคน ผมลืมไปว่าไอ้ Wyvern เนี่ยค่าสลบมัน มันลดเร็วมากอะ่ะ ก็คือเหมือนกับเจ้ากีก้านั่นแหละ ลดหวบหวบลงแป๊บเดียว เมื่อกี้ผมประมาทเกินไปไง มัวแต่ติดเล่น <laughs> แล้วจู่ๆโดนไฟหลอยมาเฉย มันยิงไฟหลอยหลังมาเรียบร้อยเลย เฮ้ย เราจะลงไปในถ้ำมันต่อทำไมเนี่ย กลับบ้านไปเลยดิ ยังไงเราก็ได้มาห้าขวดนะครับ น่าจะพออยู่ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้รอดปลอดภัยนะครับ ถึงจะตุยไปครั้งหนึ่ง แล้วก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็รอฟักไข่อย่างเดียว ถ้างั้นก็เจอกันที่บ้านได้เลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว และก็การฟักไข่ Wyvern ครับ มันก็ไม่ใช่วิธีการใช้แอร์นะ เพราะว่า Wyvern เนี่ยมันต้องการความร้อนในการฟักไข่มัน มันไม่เหมือนกับพวกตัวอื่นๆเนาะที่ต้องใช้แอร์ใช้ความเย็นในการฟักอะ จะใช้ความเย็นหรือความร้อนก็ได้ตัวอื่นๆแต่สำหรับเจ้า Wyvern เนี่ยต้องความร้อนอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวจุดไฟ จุดไฟให้หมดเลย จุดให้หมด ความร้อนจะพอไหมไม่รู้อะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาวางไข่กันเลย ว่าความร้อนจะพอไหม ถ้าไม่พอก็วางต่อนะครับ เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ออกมาข้างนอกปะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะได้อยู่นะ เหมือนจะพออยู่ แต่เดี๋ยวขอไปข้างในอีกหน่อยก่อน ตรงนี้ได้ไหม อ่ะ ได้ไหม โอเค ได้นะครับ ทีนี้เราก็รออย่างเดียวนะ มาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ อ่า โอเค ได้หมดทุกฟอง ได้หมดทุกฟอง โอเค ใช้เวลา สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีก็คือไข่มันจะฟัก ก็คือหลอดสีฟ้านะ หลอดสีฟ้าเปอร์เซ็นต์มันกำลังลด ทุกคนเห็นใช่ไหม แต่ก็หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรนะ เราก็รออย่างเดียว ทุกคนก็เตรียมนมมาไว้เลย ถ้าเอาไว้ในตัวเรานมจะเน่าภายในหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมขอใส่ เฮ้ย เอาใส่ในตัวเจ้าเจอบาวดีกว่า ถ้าเอาใส่ในตัวสัตว์เนี่ย นมมันจะเน่านานขึ้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน อ่า นี่ไง หกชั่วโมงเลย เราสามารถเอาไว้ได้ โอเค ถ้างั้นต่อไปเราก็รอแค่ Wyvern มันฟักนะครับ ฟักตัวออกมา เราก็ไปทำอะไรเล่นรอก็ได้นะ ในระหว่างนั้นเนี่ย โอเคครับ ผมก็ได้รอมาสักพักแล้วนะ ตอนนี้ไข่ก็จะฟักแล้ว เหลือเวลาอยู่แค่สิบวิ อ่า เหลือแป๊บเดียวแล้ว เจ็ด หก ห้า สี่ เฮ้ย เฮ้ย เริ่มฟักแล้ว เฮ้ย เริ่มฟักแล้ว อ่า นี่ไง ฟักมาสามตัวแล้ว อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมมันโตเร็วจังอะ เดี๋ยวเดี๋ยว รีบ tame รีบ tame อ้าว เฮ้ย นี่ผมไปปรับอะไรไว้ ผมปรับอะไรไว้ปะ เฮ้ย มันโตขึ้นโตเอาโตเอาเลยอ่ะทุกคน ผมว่าผมผมไปปรับอะไรไว้เนี่ยเลย ปรับค่าเติบโตมันเนี่ยแล้วลืมเปลี่ยนกลับมาเนี่ยเลย เอาดูดิ เฮ้ย มันโตฮวบๆแล้วอ่ะยังไม่ได้ป้อนนมมันเลย เอาเจอบาวเราหายไปไหนเนี่ย อ๋ออยู่นู่น ลืมไปว่ามันไล่ตีตัวอะไรไม่รู้อ่ะที่มาตีโมเรลลาท็อป เดี๋ยวนะรีบป้อนนมดิรีบป้อนนมรีบป้อนนม โอ้โหผมผมไปปรับค่าเติบโตเอาไว้ตั้งแต่ไอ้นี่แน่เลยตั้งแต่แบบตั้งแต่เล่น ARK ในครั้งก่อนน่ะแล้วลืมปรับกลับมา ดูดิ มันจะโตเป็นอดัลแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ใช้ค่า taming อะไรเลยอ่ะทุกคน ไม่ได้มีค่า stack อะไรเพิ่มเลยอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนยิ่งรีบอยู่ เออ แบ่งนมไปคนละขวด โอ้โห แล้วผมยังไม่ได้เอาทอสเพลิงออกด้วยอ่ะ มันจะออกมาได้ปะเนี่ย อัดกันแน่นเลยในสามตัวเนี่ย แย่แล้วทีนี้ เดี๋ยวนะ อือหือ แล้วดูมันดิ ดูมันอัดกันอยู่ดิ แล้วมันกินนมหมดไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้ โอเค อ่ะใส่ไป แบ่งออกมา เออ ใส่ไปให้หมด มันโตเป็นอดัลแล้วอ่ะทุกคน ใช่ไหม ถึงจะยังไม่อดัลอ่ะ แต่เกือบแล้วเนี่ย โอ้โห อะไรวะ แล้วจะเอาออกมายังไงทีนี้ อ่ะ นี่มันโตแล้วเนี่ย ขี่ได้ นั่นไงว่าแล้วออกไม่ได้ โอ้โห ทุกคน มันติดไอ้ทอสเพลิงอ่ะ มันออกไม่ได้แล้วมาแน่นกันแบบนี้เลย โอ้ อะไรวะ เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงเลยแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทยอยทำลายทอสเพลิงหน่อย เอ้ย เดี๋ยวนะ อ่า ทำลายหมด เอาเดี๋ยว ออกไม่ได้อ่ะ โอ้ ต้องเอาออกยังไงวะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ การที่จะไปทำลายทอสเพลิง ดูดิ ดูดิ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หามุมเข้าไปดูดิ แล้วไอ้นี่มาดามเออ มันเดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ย ฆ่าทิ้งดีไหม นี่ไง ออกไปซะ ออกมา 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 นี่ไง เอายังอีก ยังไม่หดอีก เออ หดเข้าไปในกระดองซะ อย่ามาป่วน แล้วผมจะพังทอสเพลิงออกยังไงวะเนี่ย ติดกันแบบนี้เลยอะ โอ้โห อะไรวะ ลืมปรับเฉย ผมเคยฟักตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ผมไปปรับให้มันแบบโตเร็วอ่ะ แต่จู่ๆเนี่ยผมก็ลืมไปเลยว่าตัวเองเคยปรับ แล้วก็ไม่ไปปรับกลับด้วยนะ แล้วก็มาฟักไข่ไวเวิร์นดูดิ ออกไม่ได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมหาวิธีดูนะ น่าจะใช้เวลาพอตัวเลย ต้องพังทอสเพลิงอย่างเดียวอะถ้าไม่พังยังไงก็ออกไม่ได้ เพราะว่ามันติด โอเคครับ ผมก็ใช้เวลาแบบพักหนึ่งเลยแหละ ข้ามวันข้ามคืนของเกมเลย สุดท้ายก็ออกมาได้นะครับ ก็จะมีมังกรพิษ ตรงนั้นเรียงมา แล้วก็มังกรสายฟ้านะครับ และตบท้ายด้วยมังกรไฟ สามตัวนี้ทำไมสีมันแปลกๆอ่ะ แทนที่มังกรพิษมันจะสีเขียวใช่ไหม แต่มังกรสายฟ้าสีเขียวเฉย ส่วนมังกรพิษเนี่ยเวลสูงสุดนะครับ มังกรสายฟ้าเวลจะรองลงมา และมังกรไฟเวลน้อย โอเค ถ้างั้นเราจะมาขี่ให้ดูเลย อ่า มาดูการขี่มังกรครับ เราไม่ต้องคราฟอานนะ โอเค กว่าจะได้ขี่นะ ตอนไปแบบไปขโมยไข่เนี่ยมันใช้เวลานานมากเลย แต่พอมาฟักตัวมันแป๊บเดียวอะ <laughs> แป๊บเดียวจริงๆอะ แต่ว่าถ้าเราไม่ปรับอะไรเนี่ยน่าจะใช้เวลานานนะครับ น่าจะสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้นะ เพราะว่ามังกรมันเป็นสัตว์ใหญ่อะ คลิกซ้ายจะเป็นการกัด และก็คลิกขวาจะเป็นการยิงพิษ อ่า เป็นการยิง skill ของเรานะครับ อ้าว โดนเมเลลาท็อป แต่ไม่ตาย แต่ไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นการรีวิวเฉยๆ สำหรับการยิงพิษ เหมือน skill มันจะไปไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมลองยิงดูอีก อ้าว ไม่โดน ไปคนละฟากเลยกับเป้า <laughs> คนละโยนเลยกับเป้าที่เราวางไว้ แต่ไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นการบินของมันนะ รู้สึกว่ามันเหมือนช้าๆปะ แต่ในความจริงไม่ใช่นะ มันบินเร็วนะครับ เร็วที่สุดในตัวบินละ ยิงไปสามลูก ไม่โดนทั้งสามลูกอะไรวะเนี่ย <laughs> หัวจะปวดเลย มังกรพิษถือว่าเล่นยากนะ ใช่ไหม ยิงใส่เทเลเบิร์ดไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องระวังพิษโดนตัวเองด้วยนะ เพราะว่าพิษเนี่ยมันมีผลกับตัวเองนะครับ ก็คือสมมติว่าเรายิงลงพื้นไป ถ้าโดนเราด้วย ตุยแน่นอน ผมเคยโดนมาละ stamina หมดด้วย สำหรับมังกร stamina มันจะน้อยนะครับ น้อยมากเลยแหละ ก็จะมีแนวคล้ายๆกับอัลโลซอรัสและก็จิกันโนโตซอรัส ยิ่งเรายิง skill เท่าไหร่ stamina ก็จะเสียหายเยอะ อันนี้กด C นะครับ กด C จะเป็นการ เอาปีกมาเป็นท่าพัด อ่า พัดปีกไปข้างหน้าคล้ายๆกับกิโดล่า ก็จะประมาณนี้นะสำหรับมังกร มังกรพิษก็จะมีแค่นี้แหละ แต่พิษเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่โดนเราใช่ไหม แต่ถ้าเรายิงลงพื้นน่ะโดนตัวเองอ่ะเรียบร้อยเลย ตายแน่นอน โอเค อัพ stamina เยอะๆ อ่า ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปรีวิวต่อนะครับ มังกรพิษก็จะรีวิวประมาณนี้ อ่า แล้วบ้านอยู่ทางไหนเนี่ย หลงบ่อยชะมัดเลย ผมชอบจำพื้นที่บ้านไม่ค่อยได้อะไม่รู้เป็นอะไร จอมหลงทางอะ อ่า ต่อไปนะครับ ก็จะมารีวิวมังกรสายฟ้ากันต่อ โอเค ตัวนี้ก็จะเลเวลน้อยหน่อยนะ เพราะว่าแบบตั้งแต่จับมาตัวนี้ก็จะเป็นรองลงมาจากมังกรพิษ อ่า มังกรสายฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ เป็นการพ่นสายฟ้าที่รุนแรงและควบคุมไม่ได้ด้วย มาดูมุมมองนี้ดิ อุ้ยเท่มากอะ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่เท่ที่สุดละ ในประเภท Wyvern เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดเฉย ยิงสายฟ้าได้สองครั้ง stamina หมด อ่า ยิงได้สามครั้งอยู่นะ stamina หมดเกลี้ยงเลย ทีนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะลองเลงสายฟ้าใส่ไททันโอบัวดูนะ จะโดนไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่า เฮ้ย <laughs> ผมใช้ ผมกดสี่นะครับ ก็คือการพัดปีกอะ ไอตัวนี้กระเด็นเลย เดี๋ยวดิ ดูดิ <laughs> กระเด็นไปโคตรไกล อ้าว ยิงสายฟ้าใส่ไททันโนบาอ้าวโดน แต่ไม่ตาย ถ้างั้นต่อไปผมก็จะรีวิวมังกรไฟต่อนะครับ มังกรไฟน่าจะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดละ เพราะว่ามันควบคุมไฟได้ง่าย เราเล็งไปทางไหนเนี่ยมันก็จะยิงไปทางนั้นนะไฟอะ แต่น่าเสียดายอะมันเวลน้อยที่สุดเลยตอนเนี้ย โอเค ถ้างั้นเราก็จอดไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็มาขี่ลูกรักของเรา ลูกรักที่เวลน้อยที่สุด มังกรไฟเนี่ยเวลากดคลิกขวาเนี่ยมันก็จะพ่นไฟใส่เป้าหมายเลยนะ นี่ไง อาจจะโจมตีได้ไม่ไกลอ่ะ แต่ว่าเราก็คือถ้าเราอยู่ในระยะยิงอ่ะ เรายิงโดนแน่ๆ พ่นไฟได้สองครั้ง stamina หมดเฉยอ่ะทุกคน โอเค พัก stamina ก่อนแล้วกัน ก็ stamina มันน้อยนะครับ น้อยกว่าปกติเยอะเลย น้อยกว่าทุกตัว เอาพ่นไฟไปไม่โดนเฉยเมื่อกี้ ไททันโนบอบอกว่าชิลเลย <laughs> เอาโดนไหมเอาโดน มาลองอีกสักครั้ง มันไหม้แล้วนะ เอาตาย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Wyvern แต่ละตัว ตัวไฟ ตัวสายฟ้า ตัวพิษ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบตัวไหนนะ แต่ผมเนี่ยชอบตัวไฟอ่ะ เพราะมันยิงง่ายดี เฮ้ย บอกว่ายิงง่ายแต่เรายิงไม่โดนสักตัวหมายความว่าไงวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ หลังจากที่เราจับ Wyvern มาได้สามตัว ถ้างั้นสำหรับ part นี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากแล้ว ผมก็คงต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ